สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก แล้วนะครับ ผมผมอยู่ที่ Deurali นะฮะ Deurali วันนี้จะเดินทางไปที่ ABC เดี๋ยวดูแผนที่
เปิดคลิปอะครับ โอ้ยสวย
มาบันทึกบันทึกบันทึกเวลาก่อน ที่ Deurali นี่เจ็ดโมงครึ่งนะครับกำลังจะออกแล้วนะฮะออกจากที่อันนะอะไรนะ New Panorama ที่ Deurali นะครับ เราจะไป MBC ก่อนแล้วไป ABC นะ โอเคไปกันเลย โอ้มันสวยมาก
โอ้ยกล้องพี่นิว โอ้โหคือสุดอ่ะ
ดูดิ เออ ดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
สุด
เนี่ยเห็นไหม
โอ้
มันเป็นเหมือนแสงส่องออกมา สวยมาก
ไม่ใช้กล้องทำไมไม่ใช้กล้องทำไม
มันจะเป็นหลังข้างหน้านี้คือภูเขาชื่อว่ากังกาปุรณะนะครับ ที่อยู่อยู่ระหว่างทางเดินนะฮะ สวยงาม แสงส่อง เรากำลังเดินไปที่ MBC อยู่ครับตอนนี้ โอ้โห ไม่เละเทะไหมเนี่ย รอ
ร้อนร้อนกิตนะ
Run โอเค run เรื่องละกูว่า run run
เนี่ยเอเอสกินแน่
เอเม็ดอะไรดิ
เฮียเขาหนีเร็วแน่เลย
เออเขากลัวหิมะตกหนักมั้ง
แต่ผมเนี่ย ไม่น่าวิ่งเลยเนี่ย โอ้โหงาน
ถึงแล้ว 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 ถ่ายรูปไหม อีกตั้งไกลเดินมาจากที่ป้ายนะ ไปร้านข้าว ไปร้านข้าวของเรา ดูวิวครับ โอ้โคตรอลังการ ถึงแล้ว ร้านอาหาร นี่ร้านอาหารของเรา ไปกินข้าว ร้านที่ อลังการที่สุด สวัสดีจ้าตอนนี้นะครับมาถึงที่ ร้านอาหารที่ อะไรนะ MBC แล้วก็คือ Machhapuchhre Base Camp นะครับ ร้านนี้ชื่อว่า กุรุง Cooperate Guest House นะ and Restaurant นะครับ สูง สามพันเจ็ดร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล มาดูวิวรอบๆกัน นี่ หิมะเยอะ แยะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปนะฮะ สั่งพิซซ่าไปนะฮะ สั่งดาวบัสไปหลายรอบ แก๊สโคตรเยอะ นี่มาเข้าห้องน้ำนะ ให้ดูว่าเออ ห้องน้ำที่เนี่ย ดีนะฮะ มันมีแบบนั่งก็มีนะ แต่ว่าแบบนี้ดีกว่าเพราะมันไม่เย็นตูด แล้ววิวห้องน้ำ นี่คือห้องอาหาร ที่ MBC แห่งนี้ ดูวิวดูวิว
แค่เดินยังยากเลย
นี่นะฮะเพื่อนก็ถามว่ามาที่นี่มีอะไรกิน นี่พิซซ่าหน้ารวม เวทเทเรียน จัดเต็มมากขณะนี้เวลานะครับเที่ยงสี่สิบหกนาทีนะครับกำลังจะออกจากที่ ร้านอาหารที่ MBC เดี๋ยวเราจะไป ABC ต่อเลยนะครับ เที่ยงสี่สิบหกนาทีรายงาน เดี๋ยวจะหาว่าจัดเต็มเวอร์ มันขนาดนี้เห็นไหมหิมะตกด้วย หิมะตกนะครับ ข้าวเป็นยองใหญ่
ไม่ละลายไม่เปียกหรอ
ดูดิ หิมะโคตรแน่นที่ ABC นะครับโชคดีไหมหิมะตกโชคดีจริงเหรอ โชคไม่ดี เราดูหิมะแรงมากกล้องก็มองไม่เห็นขอเช็ด
I love you.
ดูหิมะอย่างแรง
โอเค ลักกี้ลักกี้ เมื่อกี้ไม้ไม้โผล่ฟาด
Mark, Mark, A B C.
Let me see.
A B C
Where is A B C? No A B C.
Another few hours left A B C.
No A มันมีหิมะก้อนโตอยู่บนหลังอะ เนี่ยดิ เย็นมากเลยข้างหลัง
นี่นะฮะ จากที่เมื่อกี้หิมะตก พอแดดออกนะ เห็นไหมแดดออกแล้ว เราก็เริ่มเห็นวิวนะฮะฟ้าก็เริ่มเปิด เห็นวิวมัจฉบูชาเรข้างหลังนิดหน่อย เราใกล้ถึงเบสแคมป์แล้วไป นี่คือทางที่เดินมานะน้องสองคนกำลังมาอยู่นะ เราก็ถ่ายรูปอีกนะ นี่ฮะนี่ทางจะถึงถึงแล้วนะฮะ อีกนี่นะครับ สักห้านาทีนะถึงละ มาถึงแล้วนะครับ Annapurna base camp
Welcome to the Annapurna Base Camp.
Yeah take
Congratulations, you made it without any
congratulations Woo.
suffering.
นี่ป้าย ยืนยัน นี่ Krishna where is the Annapurna One mountain
Annapurna into the cloud.
Oh, into the ground.
Yeah, Annapurna on.
Eight thousand
โอเค Oh, eight thousand นะ
one hundred ninety.
And this one นะ
This is just a hill.
Oh,
It's not mountain. Just above the above the cloud there is a Annapurna South and Himalaya.
okay. Oh, just the hill. Yeah.
And Machhapuchhre also cloudy already.
Yeah.
But so far wasn't bad though. Hopefully we're gonna be seeing the better views in tomorrow.
Tomorrow morning นะ ตอนนี้มาถึงแล้ว จะถ่ายรูปหมูกันก่อน นี่ take video
Mm. Here comes together, comes together.
นี่นะครับ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาจากป้าย Annapurna Base Camp โอ้ยเพื่อน นะ Annapurna Guest House and Restaurant นะครับ สวยไหม นี่นะฮะ ไปดูฝั่งนี้ดิ นี่คือห้องพัก ไปดูฝั่งนี้ดีกว่า สวยกว่า ดูนะฮะ ตอนนี้หิมะตกหนักมาก จะเข้าไปนอนหลบแป๊บหนึ่งนะหิมะตกโคตรหนัก ไปที่ห้องดีกว่า นี่คือสภาพห้องพักที่ Everest Base Camp นะครับ สามเตียงนะ ห้องน้ำนอกนะ โอ้ยร้อนไอ้โอ้ยหนาวมาก โดนไกด์ปลุก ไม่ใช่โดนไกด์ปลุก ไกด์บอกให้มาดูวิวนะครับ อนาปุรณะวันนี่กลางคืนอลังการงานสร้างล้านแปดนะ แต่เอาไว้ไม่ได้นะหนาวชิบหาย นี่ นะครับ